สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เสาร์วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเอามื้อนี้นะครับบรรยากาศนะครับเย็นๆนะครับงัวหลายอยู่นะครับแต่ไปยางเลาะเบิ่งนะครับ ครับมีงัวพอได้เบิ่งอยู่นะ แม่ลูกนะครับห้าหมื่น เจ็ดพันสันมาครับมันแย่ ร้อยห้าสิบห้าบวกพี่ดอกนะครับสูงร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับห้าสิบเจ็ดนะครับ งัวใหญ่ครับงัวเนื้อนะครับ เนื้อหลายนะครับ ลูกออกมุมๆครับ แม่มุมกันนะครับ ครับ ลูกงามนะครับ เบิ่งขาจากยืนบ่ซื่อปานใดนะครับ แม่ลูกแม่ลูกเจ้าบาทนะครับแม่ลูก
แม่ลูกสาวเอ็ดห้าร้อย
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ แม่ลูกนะครับ แม่เขาประมาณหากันนะครับ แม่ลูกลูกตัวเมียแดงๆนะครับสูงประมาณร้อย สี่สิบร้อยสามห้าบวกร้อยสี่สิบนะครับ ขันน้ำเลี้ยงยังน้อยนะครับ เด็กไส้หยาวนะครับ นะครับ เครื่องดำๆนะครับ นะครับเครื่องดำๆ นะครับ แต่ไม่ใช่ตัวนี้มันเนี่ย
อันนี้ตัวว่าน้อยครับหนึ่ง
คู่ งวดหน่อยค่าจะบาทนะงวดหน่อย
ตัวละหกพันเจ็ดร้อย
หกพันเจ็ดนะสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สามศูนย์แปด
สามศูนย์แปด
หนึ่งหนึ่งสี่หก
หนึ่งหนึ่งสี่หกนะสนใจโทรมาสอบถามเอาเด็กนิดหน่อยเหมือนกันนะ หกพันหกพัน นะ สายขุน สายขุนนะครับ ประมาณร้อยสิบห้าบวกร้อยยี่สิบร้อยสิบห้าบวกนะครับ ครับ หนุ่มน้อยๆนะครับโบดบดอืม
ตำรวจอยู่ในเมืองกาฬสินธุ์
เนี่ย
เขาลง
หกพันเลย
ซื้อออกมา
แม่ไงเนี่ย แม่มานนะครับ
แปดเดือนกว่า
สูงร้อยประมาณร้อยสี่สิบครับ แปดเดือนกว่านะครับ
ใกล้สิคลอดแล้วนมไข่ล่ะ
นะครับ นมตึงครับนะครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย
อ่าเศร้าเก่าหาร้อยสองหมื่นเก้าพันห้าร้อย
ประกันท้องประกันตำหนิเพราะว่าใกล้สิออกแล้ว
นะ ประกันตำหนิภายนอกประกันทอง <laughs> ใกล้เชียว แปดเดือนกว่านะครับ อ่านะครับเบื้องเล็บ นะ ปกติแอดมินก็บ่ค่อยได้รีวิวขายนะครับ ส่วนมากที่อัปเดตราคามากกว่านะครับ อ่ามื้อนี้นะครับ เอฟ ซี ก็บอกว่าครับรีวิวขายกับไทยให้มันชัดๆเนี่ยนะครับไทยซ่าๆจากเบิ่งคักๆนะครับ เพราะว่าเพิ่นเวลาเพิ่นซื้อเพิ่นก็อยากพิจารณาเบิ่งคักๆนะครับ เครื่อง ตึงย่อนแล้วเนี่ยนะครับ แปดเดือนกว่าแล้ว เอ้ามื้อนี้ได้มาจากตัวครับมื้อนี้
นะครับตัวหนึ่ง
เสา
แม่แยกลูก
เออ แม่แยกลูก
แมนหัวลูกแรก
ท้องว่างนะครับ
หัวมุมรักไทยเลยนะแยกออก
ลูกแรกนะครับ นะครับ
ได้สองมือละ
แม่มุมแม่มุม
แมน สิบห้าห้าร้อย
หมื่นห้าพันนะก็อย่างคือเลยนะครับ งัวขายเป็นงัวจอยเลยนะครับ สูงประมาณร้อยสี่นะครับร้อยสามห้าบวกร้อยสี่สิบนะครับ
นั่นดิ
นะครับ
เออ ห้าพันได้ป่ะ
แม่มุมนะครับ นะครับ เบิ่งคักๆ นะครับ
เลขรูดแปดมันเลขสิบสอง
หน้าตาโหนกดีนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
ห้าสี่ห้า
ห้าสี่ห้า
ห้าหนึ่งเจ็ดห้า
ห้าหนึ่งเจ็ดห้านะครับสนใจ
ครับห้อยยอดครับผม
หอยยอดนามนนะสนใจโทรมาสอบถามมึงได้พี่น้องครับแม่ม่านใหญ่ๆนะครับ นะครับเมื่อนี้นะครับ โอ้
บ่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 เนี่ยครับ
แม่ม่านใหญ่ๆสูงกว่า สี่สิบห้าบวกนะครับ เนื้อหนังนั้น มีเบอร์บ่ อยากจะบาทครับแบบนี้
อยากได้ห้าสิบสองครับ
ห้าสิบสองเหมือนแบบงัวใหญ่นะครับต่อได้คือเก่า ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ แม่มานแม่มานนมไข่ไข่นะครับ นมมีห้อยดูดอยู่นะครับนมไข่ไข่ก็ต้องเป็นห้าสิบสอง นะครับ เป็นงัวเอฟหนึ่งแบบนี้นะครับ มีเบอร์นะครับ สนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ประกาศสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะที่เข้ามาใช้บริการในตลาดนัดโคกระบืออำเภอสมเด็จนะคะนัดนี้จะเป็นเสาร์วันที่แล้วนะคะก็ขอให้ท่านมาเฮ็ดใบซื้อขายไว้เป็นหลักฐาน
แป๊บหนึ่งได้ไหมครับ เอ่อศูนย์หกสี่ ห้าสองหนึ่ง
ระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ
ห้าแปด หนึ่งแปดนะครับสนใจโทรมาสอบถามได้นะครับ
ท่านใดนะคะซื้อขายงัวควายแล้วนะคะบ่มีรถกลับนะคะ
นะครับ งัวใหญ่นะครับ นะครับงัวใหญ่
อยากให้ซอยในการประชาสัมพันธ์ให้หรือว่าซอยเหลือในเรื่องใดนะคะ
แปดเดือนแล้วครับ นะครับ สนใจโทรมาสอบถามนะครับ
ท่านก็มาแจ้งได้เลยนะคะก็แจ้งเรื่องประชาสัมพันธ์ไว้นะคะเมื่อนี้ก็อากาศหนาวนะคะก็
นะครับ ใหญ่นะครับ แม่ลูกปลามันว่าอยากได้สิบห้าสันนะครับแม่ลูก ลูกตัวเมียอย่างดีมันตัวนี้นะครับ แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับเป็นเล่นะครับ นะครับเล่ สิบห้า ต่อได้ด้วยเนี่ยลูก แม่หนาวนะครับ ครับ โคมแม่ลูก เป็นเป็นเป็นปลามันต่อกันอยู่นะครับ เป็นแต่เป็นแต่ได้ขายดอกนะครับ ค้ามันเบานะครับ เบิ่งกันนะพอพันหนึ่ง รอรอสูงประมาณร้อยสิบห้าบวกร้อยยี่สิบนะครับ ขาขาดีอยู่เด้นะครับ เนื้อหนังดีนะครับ ขอบหูดำแข้งขาดำเครื่องดำ รอรอ รอรอจักบาทนะครับรอรอ
หมื่นสองห้าร้อยครับ
หมื่นสองพันห้าร้อย อนาคตพอพันนะ หมื่นสองห้าร้อย เป็นกันนะเฮ้ยงัวตื่น หมื่นสองห้าร้อย เอาไข่ใหญ่ไข่สองหน่วยอยู่นะครับ เลี่ยมดีอยู่นะครับขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงนะครับ เลี่ยมดีอยู่ ส่วงดีบือเรื่องมีนะครับ มีอ่างหน่อยๆนะครับ เล็บงามนะครับ ขอแข้งขอขาดียืนตรงดีนะครับฉีดใหญ่หนังหนาดีนะครับขวัญอยู่หมองนังครับนะครับกล้ามเนื้อส่วนท้ายสวย ฉีดใหญ่หนังหนาดีนะครับ ไข่สองหน่วยนะอนาคตไก่อยู่นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งเก้าสอง
หนึ่งเก้าสอง
หนึ่งสองหนึ่งสาม
หนึ่งสองหนึ่งสามสนใจเข้ามาสอบถามกันหน่อยนะรอรอ อ่ะผูหน่อยนะครับรอรอนะ สูงประมาณร้อยยี่นะครับ โหนกอยู่ตรงกลางขาคู่หนานะครับ เขาก็ขุดมาแล้วนะครับเขาขุดขุดมาแล้วนะครับ เอา เอาหัวหน่อยตัวละเจ็ดแปดพันเนี่ยแปดพัน สายขุนนะครับ ครับ สูงประมาณร้อยยี่นะแปดพันนะครับ นะครับ ราคาเมื่อนี้ หนาวหนาวพี่น้องครับหนาวหนาว แบบแอดมินกันหนาวแห้งนะมันนะครับ หนาวครับ ขับมอไซค์ฟ้าลมหนาวสองมือเลย มาหอดสนามมือสั่นเลยนะ มื่อนี้งัวจอยกระหลายนะครับงัวจอยกระหลายอยู่นะครับ โคมนั่นตอนแรกว่าสีถามอยู่แต่ว่า ห้องเกินราคาโพดนะครับ สามหมื่นกว่านะแม่ลูกนะครับ มันเกินค่าเนื้อเกินไปหลายนะครับ เกินไปหลายโคมนั่นครับ งัวไทยงัวไทย งัวไทย แม่นไหมครับนี่
แม่นครับ
ค่าเจ้าบาทนะครับแบบนี้
ผมห้องของห้องไว้สิบห้าแล้วครับ
หมื่นห้าพี่น้องเอาอันนั้นอันนั้นหมื่นพันครับ แม่ลูกเนี่ยน้องเอาไทยแลนด์ไทยแลนด์ ครับ เนี่ยหมื่นพันนะครับ อันนี้หมื่นห้าครับ
สิบห้าเอื้อนที่หรอกหมื่นหาครับผม
อืม
ต่อรองในเสือพอเอ้ย ต่อฮอดไปเที่ยงก็ได้บ่ได้ยังไง
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ มีเบอร์ไหมครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เที่ยงละเดี๋ยวก็มึงกันมึงกันเหลือ
สิบเจ็ดพันเมตร
สามเก้าแปด
หกเก้าสองเจ็ด
หกเก้าสองเจ็ดนะสนใจโทรมาสอบถามเด้อนะครับอันนี้ใหญ่ๆเนี่ยมันมันแย่สิมัน เอาไทยแลนด์ไทยแลนด์นะสูงประมาณร้อยสิบห้าบวกร้อยยี่สิบนะครับ เนี่ยอันนี้หมื่นพันอันนี้หมื่นห้าครับ